ค่ะวันนี้เราก็มีทุนมาที่เก้าร้อยบาทนะคะ bet ยี่สิบนะที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะเล่น bet ต่ำๆดูบ้างนะยี่สิบบาทเรามาดูเลยนะว่าจะจ่ายดีหรือเปล่าโอ้โหขาดแยกไปตัว หืมขาดตัวเคอีกแยกมา อือหือ คิวมาอีกเรามาลุ้นกันนะคะว่า scatter จะลงเราไหมอ้าวขนมปังมาโอ้ยเจมาเต็มเต็มโอ้โหเสียดายสิบอ่ะยังเสมอตัวอยู่นะคะมีทุนมาที่เก้าร้อยนะเคมาจ้ะโอ้โหชัวร์ตัววายเข้านะโอ้โหคิวกับสิบ scatter สองเรามาลุ้นจะได้ scatter เพิ่มเปล่าโอ้โหไม่ได้นะคะปั่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะเฮ้ยอือหือเคมาโอ้โหขนมปังนะคะโอ้ยน่าเสียดายแม่เหล็กนะโหแยกเอ้ยตัววายเพิ่มมาอีกโอ้โหเต็มเต็มมีอีกไหมโอ้โหลุ้นขนมปังดิโอ้โหคิวมาจ้ะอือหือแยกมาโอ้โหขนมปังมาแล้วเอมาไหมโอ้โหอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นเกมนี้นะคะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างสีฟ้ากันเข้ามาได้เลยนะคะเรามีแอดมินคอยให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะคะใครอยากมีรายได้เสริมนะคะอย่าลืมนะคะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างสีฟ้ากันเข้ามาได้เลยค่ะโอ้โหสิบไหม เอมาสิบไหม เคเหรอเอ้ย เคก็วายดิครับสิบมาเลยทีเนี้ยตัววายน่ะโอ้โหเห็นไหมคะบอกแล้วว่าจ่ายดีจริงนะคะเกมนี้อือหือโอ้โหได้มาอีกนะคะร้อยกว่าบาทนะคะอือหือเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะอยากได้สูตรสแกนนะคะสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างสีฟ้ากันเข้ามาได้เลยนะคะเรามีกลุ่มมีสูตรให้นะคะโอเคไหมอือหือ scatter มาให้ตกใจเล่นๆนะ โอ้โหเคมา อือหือขาดสิบไปตัวเดียวเอง โอ้ยแยกมา ได้อีกไหมโอ้โห ค่ะยังไงนะคะก็ต้องฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เราทำเกมไหนนะคะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะเราจะมาทำเกมให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เรามาลุ้นอีกสักตาเฮ้ย มาอีกเต็มเต็ม โอ้โห อีกไหมโอ้โห โอ้โหมาอีก โอ้โหนี่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ